สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์จัดอันดับที่น่าสนใจมาให้ดูกันเหมือนเดิมนี่ฮะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะพี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับถ้าใครอยากจะ advance กว่านั้นก็สมัครสมาชิก YouTube ได้นะจ๊ะและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือจัดอันดับหนุ่มร้ายชายโฉด ROV บอกเลยครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่าอันดับหนุ่มร้ายๆชายโฉดๆของ ROV เนี่ยจะมีใครกันบ้างนะว่ากันว่าสาวๆเนี่ยชอบผู้ชายร้ายๆใช่ไหมวันนี้มาดูกันเลยนะว่ามีสเปคใครติดกี่คนนะไม่ต้องรอช้าไปเราเริ่มกันที่อันดับที่10เออร์ อันดับแรกมาก็ขอเริ่มที่หนุ่มคนนี้ก่อนครับถึงภายนอกจะดู soft ๆแต่ว่าความร้ายความแรงความโหดของเขาเนี่ยมันมีเหตุผลครับมันมาจากพลังความมืดที่ควบคุมจิตใจของเขานั่นเองเนี่ยซึ่งพี่ถือว่าเออร์รเนี่ยเป็นคนที่โชคร้ายคนหนึ่งนะเพราะว่าเขาไม่สามารถ control อะไรตัวเองได้อะแล้วก็มันจะมีสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบในเนื้อเรื่องของเออร์รนะก็คือมันเป็นซอสสำคัญที่ทำให้วอลคาร์ดคืนชีพได้แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาคือตอนแรกที่ดูประวัติของเออร์รเอ้ยมันก็ epic ดีใช่ไหมแต่ว่าพี่ไม่คิดเลยว่ามันจะเชื่อมกับวอลคาร์ดอะสุดจัดประหลัดจิกเนี่ยครับแล้วก็พอมันเชื่อมมันแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็มีคำถามนะว่าทำไมต้องเป็นเออร์รซึ่งคำตอบนี้นะมีคนเดียวที่ตอบพี่ได้นะก็คือ GM นั่นเองนะครับยอกต้องวอลคาร์ดสิเราอยู่ในจักรวาลเนื้อเรื่องนะฮะการที่พี่ชายตัวเองตายต่อหน้าและการที่โดนความมืดครอบงำจนฆ่าเพื่อนทหารด้วยกันครั้งนั้นมันทำให้เออร์รนะครับเปลี่ยนไปตลอดกาลจริงๆเขาเนี่ยถือว่าเป็นแบบหนุ่มร้ายชายโฉดที่แบบน่าสงสารอยู่นะฮะแล้วก็มีน้องๆบอกว่าในอนาคตเนี่ยเออร์รอาจจะได้รับการ remodel ไปอยู่ฝั่งปีศาจอันนี้ก็น่าสนใจนะครับทีนี้เราต้องมาคอยดูกันแหละว่าเออร์รเนี่ยจะร้ายๆขนาดไหนนะต่อมาอันดับที่9อิกกี้ หนุ่มหน้าสวยคนนี้มาแรงสุดๆนะครับจาก cinematic นิดๆหน่อยๆของเขาเนี่ยความร้ายความแรงความสวยเลิศเชิดเวียงเนี่ย FC เต็ม FC เยอะสุดๆแถมในเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นแล้วก็ dark แบบสุดจัดประหลัดจิกจริงๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าทำบาปแบบร้ายแรงมากๆเลยก็คือฆ่าพ่อแม่ตัวเองซึ่งสาเหตุที่เขาฆ่าเพราะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยตัดสินใจปิดผนึกความสามารถทางด้านเวทมนต์ดำในตัวอิกกี้ซึ่งตอนนั้นอิกกี้เขาคิดอย่างเดียวครับว่าพ่อแม่เนี่ยมาทำลายความสุขมาทำลายชีวิตของเขาหลังจากถูกทำแบบนี้เนี่ยครับอิกกี้ก็ได้กลายเป็นคนเลือดเย็นเขาเนี่ยเกลียดทุกคนเขาคิดว่าไอ้พ่อแม่ที่โง่เขลาของเขาเนี่ยมันโง่มันกลัวคนเก่งสมควรตายจังหวะกระหน่ำแทงในคลิปที่พี่ทำก็แบบยังมีความน่ากลัวติดอยู่นะฮะแล้วคดีที่อุกอาจนี้ก็โด่งดังไปทั่วทั้งอาณาจักรนอร์แมนนะครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วก็สุดท้ายถูกจับที่คาโนแต่ว่ามีพ่อมดมนต์ดำที่นามว่าโลริออนครับมาช่วยเขาไว้นะครับโลริออนเนี่ยได้เปิดผนึกมนต์ดำของอิกกี้อีกครั้งแล้วก็รับเขาเป็นศิษย์โอ้โห คราวนี้แหละอิกกี้ครับได้เป็นตัวของตัวเองอีกครั้งแล้วก็แบบเข้าล็อกกับโลริออนพอดีอะทำให้ตัวนี้เนี่ยมีความน่ากลัวนะครับแล้วก็จากเนื้อเรื่องในมังงะอิกกี้เนี่ยซ่อนอยู่ในหลายๆตอนเลยนะเขาเนี่ยจะโผล่มาแต่พลังที่เป็นดวงตาเห็นไหมดังนั้นตัวนี้นะเป็นหนุ่มถือว่าเป็นหนุ่มไหมเป็นหนุ่มแล้วกันนะหนุ่มโทษหนุ่มร้ายของเราที่ยังมีปริศนาอีกเยอะแยะนะฮะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยความสามารถเก่งขนาดไหนเขาทำอะไรบ้างแล้วก็ความรู้สึกพี่นะพี่คิดว่าอิกกี้เนี่ยไม่ได้ภักดีต่อใครจริงๆ 100% อ่ะกับโลริออนก็ตามอ่ะดังนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ร้ายแรงน่าสนใจและคาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะฮะเป็นสาวรุ่นบ้างเป็นคู่จิ้นคีล่าบ้างงงไปหมดสำหรับตัวนี้นะครับต่อมาอันดับที่ 8 อาเซนกา มาถึงอันดับนี้พี่ก็ไม่รู้นะว่าอาเซนกาเนี่ยถือเป็นหนุ่มหรือเปล่าแต่ว่าก็คือถือว่าเป็นชายโฉดแล้วกันนะผู้ชายโฉดเนี่ยความร้ายกาจของเขาเนี่ยถึงเขาจะมาเงียบๆแต่ไม่เบาฮะอาเซนกาได้ทำลายจักรวรรดิเฮลิออสของมูราดจนหมดสิ้นซึ่งการทำลายของเขานะทำให้คนในจักรวรรดิในเมืองหลวงอ่ะตายหมดมูราดเนี่ยรอดมาคนเดียวเพราะอาวุธประจำตระกูลเนี่ยอาวุธเขาในตอนนั้นอ่ะมันเริ่มเสื่อมทำให้เขาไม่สามารถช่วยใครได้เลยนะยกเว้นตัวเองสิ่งที่มูราดทำได้ก็แค่ยืนมองจักรวรรดิที่บรรพบุรุษเนี่ยสร้างมาตั้งหลายรุ่นแล้วมาพังต่อหน้าเราอ่ะอาเซนกาเนี่ยแสบนะเขายังสร้างอาณาจักรตัวเองทับไปอีกใครโดนแบบนี้ก็เกลียดถูกไหมมูราดเนี่ยเกลียดฝังใจขนาดแบบมีคำพูดในเกมที่บอกว่า never forget never forgive อ่ะมันแปลว่าแบบข้าจะไม่ลืมและข้าก็จะไม่มีทางให้อภัยและในเรื่องของมูราดก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยพยายามหาโน้ตฮาวในการซ่อมอาวุธเพื่อไปล้างแค้นไอ้เจ้านี่เนี่ยฮะเป็นมูราดเนี่ยคงเจ็บใจเพราะว่าเขาเคยมีโอกาสฆ่าอาเซนกาแต่เขาไม่ทำไงแล้วสุดท้ายนะเจ้าอาเซนกานะครับแหวงกัดแบบโคตรแสบและนี่ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้มูราดเนี่ยต้องออกมาเป็นคนพเนจรกลางทะเลทรายนะครับอันนี้พี่ขอพูดถึงมูราดเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีข้อมูลที่เชื่อมกับอาเซนกานะเพราะอาเซนกาเองเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยนะในชีวะของมูราดเนี่ยลึกๆต่างฝ่ายต่างแรงนะแล้วก็จากข้อมูลของอาเซนกาเนี่ยเขาเป็นปีศาจทะเลทรายที่เป็นพันธมิตรกับล็อกไฮด้วยซึ่งสิ่งนี้แหละทำให้พี่คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะสามารถแบบเรียกพวกอบิสมาช่วยได้อะแล้วก็มักกังก้านะเคยบอกว่าเขาเนี่ยไม่กล้าไปหาอาเซนกาที่ทะเลทรายเพราะว่ากลัวอาเซนกาเนี่ยฆ่านะถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อมูลน้อยนะแต่ว่าประมาทเขาไม่ได้นะครับเขากัดเจ็บสุดๆสำหรับเจ้าอาเซนกาดังนั้นเขาก็เลยมาอยู่ในโพชายโฉดของพี่นะฮะต่อมาอันดับที่ 7 อเลสเตอร์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าร้ายระดับเทพเจ้าฉลาด mega clever สุดๆฉลาดจนราชินีอิลูเมียต้องหาทางกำจัดออกไปโอ้โหคิดดูน่ากลัวขนาดไหนเนี่ยฮะในอดีตเนี่ยอเลสเตอร์คือเผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่สูงส่งของเวด้าซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกวางมาให้อยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญนะฮะแล้วก็ด้วยความฉลาดความเก่งเนี่ยทำให้อิลูเมียเนี่ยไว้ใจให้เขาดูแลทูเลนเทพจุติพลังสายฟ้าซึ่งพออยู่ไปอยู่ไปอเลสเตอร์รู้สึกเลยว่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปมันจะต้องมาแทนที่เขาแน่นอนนะดังนั้นเขาเลยแกล้งไม่สอนไม่ทำอะไรไม่สนใจเลยนี่ครับแต่เขาเนี่ยแบบเลเวล100มาตั้งแต่เกิดไงความเก่งก็คือไม่เป็นไรนะครับจนสุดท้ายเหตุการณ์ที่อเลสเตอร์คาดไว้มันเกิดขึ้นจริงเพราะทูเลนเนี่ยเข้ามาแทนที่เขาจริงๆเนี่ยครับแต่สิ่งนี้เหมือนที่บอกแหละว่าสาเหตุหลักคือราชินีอิลูเมียที่จับได้ว่าอเลสเตอร์เนี่ยไม่ได้ภักดีต่อเวด้านะครับส่งผลให้เขาต้องหนีมาอยู่ฝั่งล็อกไฮนะครับภาพจำเหมือนที่เรารู้กันในตอนนี้เนี่ยฮะเขาเนี่ยกลายมาเป็นมันสมองที่ทำให้ฝ่ายล็อกไฮเนี่ยชนะศึกมากมาย หลังจากที่อเลสเตอร์มาที่นี่ใช่ไหมเวด้าเคยส่งทหารมาตามเก็บจ้ะแต่อเลสเตอร์นะเขาฉลาดพอที่จะแก้เผ็ดซึ่งการแก้เผ็ดแสบมากนะเขาเกือบทำให้ยอนเนี่ยติดอยู่ที่อบิสตลอดกาลโอ้โหไม่ธรรมดานะคนร้ายด้วยโกงด้วยฉลาดด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆเราไม่มีทางรู้ว่าเขามีแผนอะไรอยู่นี่ฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องของเพนาทำให้เรารู้ว่าอเลสเตอร์เนี่ยต้องการน้ำพุแห่งชีวิตซึ่งสิ่งนี้เนี่ยลอเรียลครอบครองอยู่ใช่ไหมเขาก็เลยได้ทำร้ายลอเรียลจนทำให้เธอต้องหนีมาที่ป่าเวอร์โนและทำให้มาเจอกับเพนาสรุปว่าลอเรียลกับเพนาเนี่ย co-op กันแล้วก็จับพลัดจับผลูเพนาเนี่ยดันดื่มน้ำพุแห่งชีวิตนั้นทำให้เธอมีทักษะในการ regen เลือดแล้วก็ช่วยลอเรียลขับไล่อเลสเตอร์ไปได้คิดดูดิ2รุม1แถม item พิเศษจริงๆถ้า2คนอย่างเดียวอเลสเตอร์ไม่อยู่นะไม่ธรรมดานะตัวเนี้ยซึ่งด้วยความฉลาดของอเลสเตอร์พี่คิดว่าความโกงความร้ายของเขาเนี่ยยังมีอีกเยอะเราต้องคอยดูกันในอนาคตนะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เราได้เห็นความร้ายๆของพ่อหนุ่มโลกิคนนี้กันนะฮะต่อมาอันดับที่ 6 มาล็อก เสียงเหินเลยทีเดียวนะเขาเนี่ยคือเจ้าแห่งอบิสเป็นอดีตเผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่ได้รับการถ่ายเลือดปีศาจมากที่สุดจนได้รับฉายาว่าปีศาจพันธุ์แท้ซึ่งตอนนี้พี่อยากรู้เหมือนกันนะว่ามาหลอกตอนที่อยู่เวด้าเนี่ยหน้าตายังไงนะปีศาจพันธุ์แท้ไม่ใช่เพราะหน้าตารูปร่างนะความโหดร้ายก็เช่นกันครับเพราะเขาเนี่ยถือว่าเป็นมาสคอตแห่งความร้ายกาจจริงๆเป็นบอสตัวแรกก่อนที่วอลคาร์จะเข้ามาใช่ไหมในเนื้อเรื่องเนี่ยบอกเลยว่ามาหลอกเนี่ยทั้งยิ่งใหญ่น่าเกรงขามแล้วก็โหดสุดๆซึ่งพอเราไปเจาะชีวประวัติของมาหลอกเนี่ยเราอาจจะเห็นมุมอื่นๆเช่นความตะมุตะมิความที่เขาเนี่ยแคร์ปีกมากกว่าหน้าอยากเอาคืนไอริด้วยการตัดเปียแล้วก็มุมภักดีซื่อสัตย์ต่อวอลคาร์ใช่ไหมทำให้เราเห็นว่าเอ้ยเขาน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเขาเป็นพันธมิตรไงเป็นเพื่อนเขาแล้วถ้าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาคือฝันร้ายครับเราต้องตายแน่ๆนะซึ่งข้อมูลความโหดความร้ายๆของมาหลอกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะแต่ด้วยความที่เขาเป็นเจ้าแห่งอบิสเนี่ยเขาคือเบอร์สุดเหมือนกันนะฮะและศัตรูของเขาอย่างเวด้าเนี่ยมันก็มีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ฝั่งนี้ทำไมเขาถึงเกลียดเวด้าขนาดนี้เพราะว่าตอนที่เขาเป็นเผ่ามนุษย์กึ่งเทพเนี่ยมาหลอกที่สมองช้าเนี่ยเรียนไม่ค่อยทันเพื่อนใช่ไหมโดนดูถูกโดนบูลลี่โดนทำไม่ดีซึ่งมันไม่ใช่การทำแค่ครั้งเดียวแน่ๆจากเวด้าเพราะเขาเนี่ยน่าจะบูชาคนฉลาดใช่ไหมบูชาคนที่เก่งเรื่องแสงอะไรเงี้ยโชคดีที่ตอนนั้นมาหลอกเรียนผ่านมาได้เพราะว่ามีวีล่ากับวอลคาร์เนี่ยมาช่วยนะครับแต่ถึงเขาจะสมองช้ายังไงนะครับเขาก็รู้จักความเกลียดและความเกลียดนั้นมันก็สะสมเรื่อยมานะครับจนวอลคาร์ก่อกบฏและเขาก็ได้มาเป็นบิ๊กของฝ่ายนี้ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากมาหลอกได้รับการถ่ายเลือดปีศาจเนี่ยมันไปลบข้อจำกัดทางด้านสมองของเขาหมดเลยทีนี้จุดอ่อนของเขาน้อยลงแล้วนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าหากมีอะไรที่เกี่ยวกับเวด้าเจ้าแห่งอบิสคนนี้พร้อมจะทำลายอย่างไม่ลังเลถึงแม้ว่าบทบาททางการเมืองของมาหลอกอาจจะไม่มากแต่ถ้าหากเป็นการต่อสู้การฆ่าการตัดหัวศัตรูไว้ใจคนนี้จะบอกเลยนะต่อมาอันดับที่5มากังกา ชายโฉดอันดับที่ 5 กันแล้วเนี่ยครับถ้าหากนึกถึงฮีโร่ ร้ายๆแรงๆโฉดๆเนี่ยตัวหนึ่งที่พี่คิดออกมาเลยเนี่ยก็คือมากังกาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเชื่อมที่ทำให้เกิดอีเวนต์สำคัญสำคัญในไทม์ไลน์หลักมากมาย ทุกๆอย่างเนี่ยแผนวีล่าอาจจะเป็นคนคิดแต่มากังกาเป็นคนที่สานต่อให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็take effect อย่างสูงสุดพ่อมดมนต์ดำวูดูผู้นี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาเกี่ยวข้องไปทั่ว ตั้งแต่การตายของลูน่าครับพี่สาวของลินดิสที่เขาแบบไปทำแบบชั่วๆใส่ลินดิสเห็นไหมทำให้พี่สาวต้องสละชีวิต แล้วก็จากเนื้อเรื่องของอาเซนกาเหมือนที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรลับๆกันอ่ะเขาอาจจะส่งแบบปีศาจอบิสช่วยรบกับมูราดก็ได้นะแล้วก็มากังก้าเนี่ยยังเป็นคนที่ช่วยวีราควบคุมพลังของมีน่าทำให้วีราสามารถ control มีน่าได้สำเร็จแล้วก็มีน่ามาอยู่ฝั่งล็อกไฮนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะจากเนื้อเรื่องของนาครอสอ่ะทำให้เรารู้ว่ามากังก้าเนี่ยเป็นคนที่ควบคุมการถ่ายเลือดปีศาจแล้วจากเนื้อเรื่องของซิปนะเขาเป็นคนค้นพบพลังวิเศษในท้องของซิปจะเห็นได้ว่าเรื่องของความรู้เทคโนโลยีความมืดอะไรอย่างเงี้ยมังก้าหมดเลยอ่ะดังนั้นเขาเนี่ยเป็นตัวสำคัญของล็อกไฮอีกตัวนะฮะที่ร้ายแบบค่อยๆร้ายแต่ว่าส่งผลเสียในตอนจบเหมือนกับยาพิษของเขานั่นเองนะฮะแล้วก็ peak ที่สุดของมากังก้าก็คือจากเนื้อเรื่องของไฮยาเตะฮะมันเป็นเนื้อเรื่องหลักที่มากังก้าเนี่ยไปอยู่เบื้องหลังในทุก process เลยเถิดมาจนทำให้รู้ว่าวอลคาร์เนี่ยคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งนะแล้วพิธีคืนชีพของวอลคาร์เจ้ามากังก้าคนเดิมอีกแล้วครับก็เป็นคนดูแลอีกเห็นไหมทุกอย่างจริงๆนะฮะความรู้เนี่ยสำคัญพอๆกับกำลังดังนั้นมากังก้าเนี่ยเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่สำคัญต่อล็อกไฮไม่แพ้กับพวกแม่ทัพนะถ้าไม่มีมากังก้าเนี่ยบอกเลยว่าล็อกไฮเนี่ยไม่เปรี้ยวเยี่ยวราดขนาดนี้นะและในตัวเกมพี่ก็ชอบเล่นมากังก้านะเพราะว่าเขาเนี่ยจะมี skill หนึ่งที่สามารถใช้ได้ทั้ง heal พันธมิตรแล้วก็ทำ damage ให้ฝ่ายศัตรูได้พร้อมกันถ้า snowball ต้นเกมบอกเลยว่าอีกฝ่ายไม่ได้เกิดเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะฮะพี่ชอบแบบตัวนี้ชอบส่วนตัวเลยนะสำหรับพ่อมดวูดูร้ายๆโหดๆคนนี้นะครับเพิ่งนึกออกมังก้าเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบชอบทดลองอะไรที่น่ากลัวการตัดต่อยีนการตัดต่ออะไรของเขาเนี่ยรับรองว่าไม่มีจริยธรรมใดๆทั้งนั้นนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดทั้งเนื้อเรื่องทั้งการเล่นในเกมเลยนะฮะต่อมาอันดับที่ 4 โอแมน มาแล้วเด็กๆทุกคนใครเป็น FC ของตัวนี้กรี๊ดออกมาครับเพราะว่าจากคอนเทนต์นี้พี่คิดแล้วแหละว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีโอเมนอยู่ในหัวนะเพราะเขาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวจี๊ดของ ROV นะครับที่หลายๆคนเนี่ยถูกใจสุดๆเพราะจากเนื้อเรื่องที่แสนโหดและ epic ของเขานั่นเองเนี่ยฮะโอเมนเนี่ยได้เชื่อเป็นปีศาจพันธุ์แท้ที่ว่ากันว่าเกิดในขุมนรกที่ลึกที่สุดแม้แต่ปีศาจด้วยกันยังกลัวงานอดิเรกของเขาก็คือการฆ่าและโอเมนก็ชอบเอาหัวของเหยื่อเนี่ยมาเสียบไว้ที่ห้องโอ้โหสุดจัดนะสำหรับชายคนนี้เนี่ยฮะนอกจากเขาจะ untouchable เขายัง unpredictable ด้วยนะฮะคนที่สามารถควบคุมโอเมนได้เนี่ยพี่คิดว่ามีแค่2คนนะก็คือวอลคาร์ดกับมาล็อกแล้วการ control เนี่ยไม่ใช่ control แบบ 100% เหมือนกับที่วีรา control มีน่านะเพราะว่าเราก็ได้เห็นแสงยานุภาพของเขาแล้วครับว่าถ้าหากเขาเครื่องติดขึ้นมาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับหรื ลึกๆพี่ว่ามาล็อกอาจจะเกรงโอเมนด้วยแหละใครๆก็ต้องเกรงกลัวนะไม่ไหวนะเพราะว่าโอเมนเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าทุกคนที่อยู่ใกล้ไม่ว่าจะเป็นมิตรไม่ว่าจะเป็นศัตรูฆ่าหมดในศึกคราที่แสดงแสงยานุภาพของโอเมนขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยฝั่งล็อกไฮที่นำโดยมาล็อกแล้วก็วีร่าเนี่ยเริ่มแพ้แล้วก็เลยต้องปลุกโอเมนขึ้นมานะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้ถูกปลุกขึ้นมาจากเวทโบราณแล้วก็ฆ่าคนที่ปลุกเรียบร้อยเนี่ยโอเมนครับเขาได้ฆ่าทหารเวด้านับแสนด้วยตัวคนเดียวโอ้โหตำนานนั้นได้เล่าขานผ่านกันมาด้วยความขนพองสยองเกล้าเนี่ยฮะแล้วหลังจากการฆ่านับแสนครั้งนั้นโอเมนก็ได้หายตัวไปมาหลอกก็บอกเฮ้ยชิบหายแล้วทีนี้ทำไงดีล่ะควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ยในตอนนี้ไม่มีใครรู้นะว่าโอเมนเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างที่เขาบอกว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปนะอันนี้ตำนานจริงในการฆ่าครั้งนั้นของเขาความน่ากลัวความสยองของเขาได้ถูกเอามาเล่าทั่วทั้งอาธานอร์ในโลกของเราใช่ไหมใช้แบบผีหลอกเด็กแต่ว่าในอาธานอร์เนี่ยใช้โอเมนหลอกเด็กจ้ะซึ่งมันจับต้องได้มากกว่าเพราะโอเมนถ้าเจอก็คือฆ่าจริงนะคือที่เล่าเนี่ยพี่เล่าด้วยความสรุปนะจริงๆอ่ะพี่ว่าวีรกรรมความร้ายๆของโอเมนเนี่ยทุกคนรู้ทุกคนนึกภาพออกอยู่แล้วนะแค่เอามา ensure เท่านั้นเองต่อมาอันดับที่3วอคา เขาคือหนุ่มร้ายชายโฉดที่ก่อกบฏเวด้าฆ่าเบรนซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเองและนำพาคนที่เห็นด้วยกับตนเนี่ยมาตั้งเผ่าปีศาจล็อกไฮร้ายไหมฆ่าอาจารย์ฆ่าทุกคนที่เห็นต่างร้ายและเนื่องจากเขาเนี่ยต้องการจะครอบครองดินแดนทั้งหมดวอคาก็ได้ตั้งตนเป็นศัตรูกับทุกเผ่าใครเห็นต่างฆ่ามันเปิดใหญ่ไหมเปิดใหญ่เนาะวอคาเนี่ยถือว่าเป็นผู้จุดชนวนสงครามที่ทำให้เกิดความทุกข์ยากทั่วอาธานอร์นะครับซึ่งเวลาผ่านไปเป็นพันปีเนี่ยมันก็ยังไม่จบแล้วเหตุการณ์มันบานปลายขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะซึ่งเผ่าที่ซวยที่สุดคือพวกเรานี่แหละมนุษย์ที่แสนอ่อนแอนะฮะฟังดูแล้วเขาร้ายแบบในละครร้ายแบบมิติเดียวใช่ไหมแต่ถ้าใครได้ศึกษาประวัติของวอคาจริงๆอ่ะจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมีเบื้องหลังฮะวอคาเนี่ยถูกริดรอนสิทธิ์ถูกจำกัดความคิดถูกบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำพอสะสมมันระเบิดพุ่งออกมาเป็นโกโก้ครันนะฮะและตอนที่เขาอยู่เวด้าเนี่ยเขาค้นพบนะว่าร่างเทพของเขาเนี่ยมันมีข้อจำกัดทางด้านพลังแล้วพี่คิดว่าเขาก็หาข้อมูลจนทำให้เขาเนี่ยไปพบกับศิลาดำแล้วก็พลังความมืดแล้วพลังนี่เองครับมาเปลี่ยนสมดุลโลกอาธานอร์ครับมาปลดล็อกข้อจำกัดทางด้านร่างกายและที่สำคัญนะพลังความมืดนี่เองครับทำให้เขาเนี่ยสามารถฆ่าเบรนได้ในสงครามระหว่างเทพและปีศาจครั้งแรกนะฮะเขาเนี่ยคือ last boss ตัวจริงครับถึงแม้ว่าจะเคยพลาดท่าโดนเทลเนี่ยลูบคมไปหนึ่งทีแต่สุดท้ายเขาก็รวบรวมพลังกลับมาอาธานอร์ได้สำเร็จนะครับซึ่งเรื่องนี้ถ้าหากไม่มีคนช่วยเขาทำไม่ได้นะซึ่งคุณสมบัติอีกอย่างของวอร์คาร์ที่พี่ชอบมากก็คือเขาเนี่ยเป็นผู้นำที่ยึดมั่นต่อปณิธานที่ตัวเองมีทำให้ผู้ติดตามของเขาอย่างวีร่ามาล็อกเนี่ยภักดีแบบ 100% แม้ว่าเขาจะหายไปนานก็ตามเหมือนตายไปแล้วครั้งแรกอะพอมีหนทางที่วอร์คาร์จะกลับมาได้เห็นไหมวีร่ามาล็อกก็ร่วมมือจริงๆอะมาจ้าไม่นับเพราะว่าเธอเนี่ยอยากให้แฟนกลับมาอยู่แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวร้ายที่คนไม่เกลียดอ่ะเขาเนี่ยเป็นหนุ่มร้ายชายโฉดที่เท่แล้วก็สง่างามเนี่ยคนชอบด้วยซ้ำวอร์คาร์ที่ว่านะดังนั้นพี่ก็เลยเอามาจัดขึ้นมานะ top three กันเลยนะฮะต่อมาอันดับที่2คิวเลน คิวเลน human ธรรมดาขึ้นอันดับนี้พี่ว่ามีคนสงสัยนะมาเดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับเพราะพี่เนี่ยเอาเนื้อเรื่องตอนนี้เป็นหลักนะที่เกี่ยวกับ ROV Comic ซึ่งคิวเลนเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความชิบหายที่เราไม่รู้ว่ามันจะพังขนาดไหนถ้าแผนเขาสำเร็จในอดีตเนี่ยคิวเลนคือเด็กหนุ่มมาดขรึมในสังคมชั้นสูงของคาเซลเขาเนี่ยอยู่กับแม่ที่เปลี่ยนพ่อตลอดเวลาดูเหมือนเขาขาดความอบอุ่นทำให้คิวเลนน่าจะสนิทกับพ่อบ้านของเขาเป็นส่วนใหญ่นะฮะและตอนเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยเขาได้ไปดิวกับนักโทษประหารที่น่ากลัวคนหนึ่งถ้านักโทษคนนี้สอนวิธีการฆ่าให้เขาได้เนี่ยเขาเอาไปใช้จริงได้เนี่ยคิวเลนจะใช้เส้นสายครอบครัวปล่อยให้นักโทษคนนั้นเป็นอิสระเหตุผลที่เขาอยากรู้วิธีการฆ่าเพราะว่าในอนาคตเขาอยากเป็นนักการเมืองและทำเมืองนี้ให้ดีขึ้นการฆ่าจะเป็นการกำจัดศัตรูที่มาขวางได้อย่างสะดวกที่สุดน่ากลัวไหมซึ่งอันนี้เป็นคำพูดของเด็กวัยรุ่นซึ่งพี่คิดว่าอายุไม่เกิน18ปีไปดิวแบบนี้ไปคุยแบบนี้สุดไหมโอ้โหความโหดความร้ายของเขาเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะและสุดท้ายเขาเรียนวิชาฆ่าสำเร็จแล้วก็นักโทษคนนั้นถูกปล่อยจริงๆเมื่อเวลาผ่านไปนะเขาก็ได้เป็นนักการเมืองสมใจนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเป็นนักการเมืองที่เข้าไปแตะไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าจากเนื้อเรื่องของไวโอเนี่ยไวโอเคยไปลองดีไงไปเปิดโปงความทุจริตสุดท้ายนะโดนบล็อกจนทำให้ไวโอต้องลาออกจากราชการทหาร น่ากลัวมากๆนะซึ่งฉากหน้าเนี่ยทูเรนเป็นนักการเมืองหนุ่มหล่อดูดีภูมิฐานแต่ฉากหลังเนี่ยเขาคือตัวบิ๊กขององค์กร Shadow Hand องค์กรหัวรุนแรงลึกลับที่มีปณิธานในการทำให้มนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็กำจัดเผ่าอื่นให้หมดสิ้นเขาจะจับเด็กเก่งๆเด็กกำพร้ามาฝึกฝนให้ฆ่ากันเองเหยียบขึ้นไปเรื่อยๆนะใครชนะได้ไปต่อใครแพ้ตายโหดเหี้ยมมากเขาเนี่ยเป็นหนุ่มร้ายชายโฉดเขาเนี่ยเห็นมาทุกอย่างแล้วจริงๆนะแล้วก็ผลลัพธ์ที่น่ากลัวขององค์กรนี้ที่เราเห็นก็คือเวเรสนั่นเองเขาเป็นอาจารย์ที่ฝึกคนในองค์กรดังนั้นความน่ากลัวความโหดความเก่งของเขาเนี่ยคูณ10ไปเลยจ้าแล้วอย่างที่พี่บอกว่าในเนื้อเรื่องหลักในตอนนี้เนี่ยชาโดแฮนได้ร่วมมือกับโลริออนในการพัฒนามนุษย์ให้แข็งแกร่งด้วยการสร้างมนุษย์โคลนรุ่น1ที่หน้าเหมือนอาเลนแล้วก็รุ่น2ที่เก่งขึ้นนะครับโดยอาศัยพลังความมืดจากเสาวิญญาณทั้ง3ยิ่งเสาวิญญาณสูงใหญ่ยิ่งมีพลังความมืดมากเนี่ยจะทำให้มนุษย์โคลนพวกนี้แข็งแกร่งขึ้นอีกเขารู้นะว่าการร่วมมือกับโลริออนเนี่ยมันเสี่ยงที่โลริออนจะหักหลังแล้วก็แบบมีนอกมีในแต่คิวเลนก็ยอมนะเพราะว่าถ้าหากมันสำเร็จมันจะตอบโจทย์ปณิธานของเขาในระยะยาวฮะในการทำให้มนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งเขาเนี่ยเป็นคนโหดเป็นคนน่ากลัวแต่ว่าไม่ใช่โหดแบบโจ่งแจ้งไม่ได้ฆ่าด่าเหมือนโอเมนนะพี่คิดว่าคนแบบคิวเลนเนี่ยน่ากลัวกว่าหลายเท่าเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาเลยนะว่าการกระทำของเขาคืออะไรสายตาการกระทำคำพูดของเขาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่อ่ะเขาจะฆ่าเราเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะเหมือนท่าในเกมไงที่แบบหายตัวมาฟันข้างหลังคริ 100% เนี่ยครับดังนั้นเขานี่แหละก็เหมาะกับการที่อยู่ในโพลอันดับ2หนุ่มร้ายชายโฉดของพี่นะและตอนนี้ครับถึงอันดับที่ทุกคนรอคอยนะอันดับ1จัดอันดับหนุ่มร้ายชายโฉด ROV นั่นก็คือโลลีออน <laughs> อันดับนี้พี่ว่าถ้าคนที่ดูคิวเลนเนี่ยบางคนน่าจะเดาถูกนะเพราะพี่เนี่ยอิงมาจากมังงะตอนนี้ใช่ไหมตัวที่ร้ายที่สุดก็คือโลริออนคนนี้เนี่ยฮะแต่คำว่าหนุ่มเนี่ยอาจจะต้องตัดออกเพราะว่าที่จริงเขาแก่แล้วนะครับซึ่งร่างหน้าหนุ่มอันนี้อาจจะเป็นผลจากหินลึกลับที่กลางอกที่ทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้นะว่าหินนั้นควบคุมโลริออนอยู่หรือเปล่านะครับความชั่วร้ายความโหดของโลริออนเนี่ยมันเยอะมากมันเสริมอยู่ในเนื้อเรื่องของคนอื่นๆเพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยมันมีมามากกว่า1ปีแล้วก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะฮะโลริออนเนี่ยคือพ่อมดศาสตร์มืดอันดับหนึ่งหัวหน้ากลุ่มไนเนสนะครับเขาเนี่ยได้สร้างปีศาจในคราบมนุษย์มากมายยกตัวอย่างเช่นมีน่าที่ตอนแรกเขาเนี่ยไปชิงตัวมาเพราะรู้ว่ามีน่าเนี่ยมีพลังในการกันเวทมนต์ใช่ไหมและสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ก็เลยส่งมาให้วีล่าวีล่าจัดการต่อคนที่2คือคีราเด็กสาวผู้น่าสงสารที่โดนโลริออนเนี่ยเลี้ยงแบบสัตว์ทดลองทั้งทดลองมนต์ดำทั้งทำแย่ๆมากมายจนทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเด็กน้อยผู้มืดดำที่น่าสงสารนะและอีกตัวก็คืออิกกี้ซึ่งอันนี้เป็นศิษย์ที่แบบโลริออนเนี่ยตั้งใจปั้นเลยความชั่วรับกันมาเต็มๆเพราะอิกกี้เนี่ยค่อนข้างชอบมนต์ดำแล้วก็แบบไปทางนี้ด้วยนะซึ่งจริงๆอ่ะโลริออนเนี่ยยังมีความเกี่ยวเนื่องกับ character อีกหลายตัวยกตัวอย่างเช่นดาซี่ดีแลกเพอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ขอยกตัวที่แบบมันเกี่ยวกับโพนี้มาเนี่ยฮะถ้าพูดถึงโพหนุ่มร้ายชายโฉดแล้วก็พูดถึงเนื้อเรื่องในมังงะในตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาถึงเหตุผลที่ทำให้โลริออนเนี่ยขึ้นยืนหนึ่งในวันนี้นะครับก็คือแผนการสร้างเสาวิญญาณอันชั่วร้ายของเขานั่นเองนะครับจากข้อมูลของคิวเลนแล้วก็มังงะตอนที่4เนี่ยเรารู้แผนที่ชาโดแฮนกับโลริออนเนี่ยร่วมมือกันไปแล้วแต่ว่าจาก comic ตอนที่5เนี่ยที่ไบรท์แบบว่ามาบอกอะสรุปว่าโลริออนเนี่ยเขามีแผนที่เหนือจากแค่การช่วยคิวเลนพัฒนามนุษย์นะไอเสาวิญญาณที่เขาสร้างอะจริงๆอะคือเขาต้องการพลังจากเทพเจ้าแล้วก็ทำลายทุกชีวิตในอาธานอโฉดชั่วสุดๆนับร้ายสุดจริงๆนะฮะซึ่งเรื่องนี้พี่ไม่รู้นะว่าคิวเลนรู้หรือเปล่านะว่าโลริออนมีแผนชั่วแบบนี้อีกอะซึ่งถ้าหากเกิดแผนชั่วนี้คนของชาโดแฮนเองก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะฮะชั่วบริสุทธิ์สุดๆอะตัวนี้แต่ mindset ทุกๆอย่างที่พี่เห็นอะโลริออนเขาไม่ได้แคร์นะว่าใครจะเป็นใครจะตายเขาสนแค่ตัวเองจะได้พลังอะแค่นี้และนี่ก็คือเหตุผลนะที่ทำให้วิดีโอ cinematic เปิดตัวโลริออนเนี่ยเขาได้จับไวโอเลตไปทำพิธีบูชายัญณจุดกึ่งกลางของเสาวิญญาณทั้ง3แต่เสียดายครับเนื้อเรื่องตอนนี้มันหยุดไปค่อนข้างยาวนะยังค้างอยู่ถ้าหากมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะรู้อย่างเดียวเลยว่าชายโฉดคนนี้โฉดได้อีกชั่วได้อีกแค่นี้มันยังไม่พอและสุดท้ายอันดับที่0จัดอันดับหนุ่มร้ายชายโฉดใน ROV นั่นก็คือ เร จะตะโกนทำไมเนี่ยฮัลโหลสุดท้ายท้ายสุดนะครับกิมมิกกันอีกแล้วสำหรับอันดับศูนย์ของพี่นะครับช็อตเซอร์ไพรส์มาแล้วหนึ่งเนี่ยอันดับศูนย์นะครับที่สุดของความร้ายกาจคือเบรนหรืออีรัสนั่นเองนะครับเด็กๆอย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวพี่จะเล่าเหตุผลที่ทำให้เขาอยู่ที่อันดับศูนย์ของพี่ให้ฟังภาพจำของอาจารย์เบรนที่เรารู้คืออะไรครับเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งเวด้าเป็นอาจารย์ที่น่ารักเขาสอนทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอิลูเมียมาจ้าวอคาให้ตั้งอยู่ในความดียึดมั่นวิถีต่อแสงรักความสงบแล้วพอมาเป็นเนื้อเรื่องของไบรท์ก็ได้เห็นเบรนในร่างวิญญาณที่ตอกย้ำความเป็นคนดีของเขาอีกนี่พี่จัดอันดับผิดหรือเปล่าอะไรอันดับศูนย์อะไรบอกเลยนะว่า สิ่งที่เราเห็นนะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิด อันเนี้ยพี่มาจาก feeling เลยเว้ย คนอะไรมันจะ perfect เกิน ไม่จริง แล้วบวกกับชีวประวัติของวอลคาร์เด็กๆ มันได้ปลดล็อกข้อมูลต่างๆ มากมายให้สมเหตุสมผลมากขึ้นนะว่าเหตุผลที่วอลคาร์ทำไปแต่ละอย่างที่เราเห็นว่ามันชั่วตอนแรกชั่วชั่วชั่วเฮ้ยมันมีเหตุผลนะเว้ยเขาไม่ได้ทำสิ่งนี้เพราะเขาเป็นคนชั่ว เขาทำสิ่งนี้เพราะว่าเขาเนี่ยถูกกดดันถูกบีบให้ทำคือพี่เนี่ยไม่ได้ปกป้องวอลคาร์ดนะพี่ไม่ได้บอกว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้าเราเป็นวอลคาร์ดในจุดนั้นอะเราอาจจะทำเหมือนวอลคาร์ดก็ได้เพราะสิ่งที่เขาเจอมันไม่แฟร์เลยเว้ยเริ่มจากการที่เบรนเนี่ยต้องการรวบรวมเผ่ากึ่งเทพให้เข้ามาอยู่ที่เขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเพื่อความยิ่งใหญ่ของเวด้าถูกปะเขาก็เลยออกกฎแห่งแสงสว่างให้เผ่ากึ่งเทพทั่วโลกมาเรียนที่นี่ซึ่งคนที่อยู่นอกเขตศักดิ์สิทธิ์อย่างวอลคาร์ดวีล่ามาหลอกและคนอื่นๆเนี่ยบางคนเขาไม่ได้อยากไปเขาเลยประท้วง สิ่งที่เบรนทำคืออะไรบังคับและคนได้ประโยชน์คือใครคือเบรนนะส่งผลให้พวกกึ่งเทพนอกเขตทุกคนต้องไปศึกษาวิธีแห่งแสงที่เวด้าซึ่งสิ่งนี้เบรนคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมาะกับทุกคนแล้วเขาเคยถามนักเรียนบ้างไหมว่าเขาอยากเรียนหรือเปล่าแล้วไปดูที่มาหลอกมาหลอกเหมาะสำหรับการเรียนวิธีแห่งแสงของเวด้าหรือเปล่าแล้วก็จากข้อมูลของวีล่าใครจำได้มั่งระหว่างที่วีล่ามาหลอกวอลคาร์และคนอื่นเดินทางไปที่เขตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยวีล่าที่เดินไม่ไหวบอกให้ทหารช่วยหยุดแต่โดนแกล้งแสดงว่าคนในเขตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เบรนเนี่ยเลือกปฏิบัตินะเขารู้อยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่เชื่อฟังไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปให้ความสำคัญมันซึ่งวอลคาร์ที่เป็นคนฉลาดและเป็นคนที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นอ่ะก็คงรู้สึกไม่ดีเหมือนกันถ้าเราไปเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วพอมาเรียนใช่ไหมเบรนก็คือยัดยัดยัดเกี่ยวกับแสงแสงแสงแล้ววอลคาร์เนี่ยยิ่งเรียนยิ่งรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ทางของตัวเองเขาเนี่ยพยายามแสดงออกในวิธีต่างๆแล้วเด็กๆแต่เบรนกลับเลือกที่จะยัดเยียดสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดให้กับวอลคาร์ต่อไปคำพูดว่าอิสระที่วอลคาร์พูดตลอดเวลามันเป็นแค่การแสดงออกว่านี่อยู่ที่เนี่ยไม่ต่างจากในคุกนะเว้ยถูกจำกัดความคิดถูกลิดรอนสิทธิ์จนสุดท้ายสิ่งนี้มันทำให้วอลคาร์ไปพบกับพลังความมืดเขาก็เลยไปสุดทางนั้นเลยเพราะเขารู้แล้วเขาไม่อินฝั่งนี้แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์เหมือนที่เรารู้แล้วก็เกิดแบบยาวมาถึงทุกวันนี้ใช่ไหมแล้วเด็กๆลองคิดกลับกันนะว่าถ้าในวันนั้นเบรนหรืออีดรัสเนี่ยมอบ freedom ให้วอลคาร์ไม่เรียนไม่เป็นไรหรือว่าถ้าไม่เรียนไม่ชอบแบบนี้เรามาเจอคนละครึ่งไหมถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะคนที่เก่งคนที่ดีอย่างวอลคาร์อ่ะเด็กๆป่านนี้เขาอาจจะเป็นเผ่ากึ่งเทพที่เป็นแม่ทัพคนสำคัญของเวด้าก็ได้และคนอื่นๆที่ติดตามวอลคาร์เนี่ยก็อาจจะเป็นกำลังที่สำคัญที่ทำให้เวด้ายิ่งใหญ่กว่านี้สงครามความทุกข์ยากต่างๆไม่เกิดในเวนี้อ่ะหรือรุนแรงก็รุนแรงน้อยกว่านี้พี่เคยคิดว่าวอลคาร์เป็นต้นเหตุนะแต่ว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนความคิดแล้วแล้วเรื่องศิลาดำและพลังความมืดอ่ะคิดดูนะเบรนเขาเป็นนักปราชญ์นะเขาอาจจะรู้เขาก็เลยยิ่งยัดเยียดพลังแสงไงไม่อยากให้ใครไปเจอเพราะถ้าเจอเนี่ยแสงสว่างจะถูกเปลี่ยนสมดุลทันทีคนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจผู้ร้ายในคราบนักบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยดังนั้นพี่ก็เลยจัดอันดับให้หนุ่มร้ายชายโฉดอันดับที่0ก็คือเบรนนั่นเอ งปลออันนี้นะทำเพื่อความสนุกแล้วก็เป็นข้อมูลความคิดเห็นของพี่คนเดียวนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างอื่นก็สามารถแย้งมาได้บางคนอาจจะคิดว่ามุมนี้อาจจะเป็นการมองแบบด้านแคบๆเกินไปนะอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เป็นอรรถรสที่ทำขึ้นมาให้เรามองมุมใหม่ๆนะครับเพราะข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์เบนเนี่ยเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาดีหรือไม่ดีต้องรอกันในอนาคตนะจ๊ะวันนี้ออกรถมากเจ็บคอมากจริงๆนะครับในตอนหน้าจะเป็นคอนเทนต์จัดอันดับอะไรเนี่ยคอยติดตามแล้วก็ request มาได้นะวันนี้พี่ไปก่อนสวัสดีครับ